พูดถึงฝรั่ง ส่วนใหญ่ก็คงนึกถึงผลไม้ที่ปลูกกันตามบ้านใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะบอกว่าต้นฝรั่งธรรมดาธรรมดาที่เห็นกันเนี่ยแหละสามารถเปลี่ยนเป็นแหล่งสร้างรายได้ที่มั่นคงได้เลยล่ะครับ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ เอาละครับ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า ก็เลยมาถึงคำถามสำคัญเลยครับว่า ฝรั่งเนี่ยมันเป็นแค่ไม้ผลธรรมดาธรรมดาที่ปลูกทิ้งทิ้งขว้างๆไว้หลังบ้าน จริงเหรอ เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยครับเบื้องหลังฝรั่งลูกสวยๆคุณภาพดีที่เราเห็นขายกันตามตลาดเนี่ย โอ้โห มีอะไรมากกว่าที่เราคิดเยอะเลย ลองดูภาพนี้กันนะครับจะเห็นภาพชัดเลย ความต่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของพันธุ์ฝรั่งเลยนะ แต่มันคือวิธีคิดล้วนๆครับ ฝั่งหนึ่งคือฝรั่งบ้านๆก็คือปล่อยตามมีตามเกิด ผลผลิตก็อืมอย่างที่เห็น ส่วนอีกฝั่งคือฝรั่งทำเงิน ที่มีการวางแผนมีกลยุทธ์เพื่อสร้างรายได้แบบต่อเนื่องและยั่งยืน และนี่ก็คือ ห้า ขั้นตอนที่จะพาเราไปเปลี่ยนฝรั่งบ้านๆให้กลายเป็นฝรั่งทำเงินได้ครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนผ่าน การวางรากฐานสำคัญ การดูแลให้เติบโต การเพิ่มมูลค่า และสุดท้ายคือ ผลตอบแทนที่เราจะได้รับ ไปทีละขั้นกันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลย การเปลี่ยนผ่าน จากฝรั่งบ้านๆสู่ฝรั่งทำเงิน จุดที่สำคัญที่สุดมันเริ่มจากตรงนี้ละครับ คือการเปลี่ยนความคิดของเราก่อนเลย จากที่แค่ปลูกไว้กินเอง มาเป็นการมองเห็นโอกาสทางธุรกิจที่มันซ่อนอยู่ นี่แหละครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลย ความแตกต่างไม่ได้อยู่ที่ต้น แต่อยู่ที่เทคนิค พูดง่ายๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งต้นไหนๆนะครับ ถ้าเรามีความรู้ มีเทคนิคที่ถูกต้อง เราก็เปลี่ยนมันให้เป็นเครื่องจักรทำเงินได้เหมือนกัน เอาล่ะ พอเราปรับ mindset กันแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาลงมือทำจริงแล้วครับ มาดูกันที่เรื่องของรากฐาน ซึ่งต้องบอกเลยว่าการตัดสินใจในช่วงเริ่มต้นเนี่ยสำคัญมากๆ มีผลกับความสำเร็จในระยะยาวแบบสุดๆ ไปเลย มันมีอยู่สองเรื่องหลักๆ เลยครับ ที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษตั้งแต่ก่อนจะเริ่มปลูกด้วยซ้ำหนึ่งคือ ต้องเลือกพันธุ์ให้ใช่ ให้ตรงกับที่ตลาดเขาต้องการ และสองคือการเตรียมดินให้พร้อมที่สุดสองอย่างนี้มันเหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกนั่นแหละครับ ถ้าติดถูกที่เหลือก็ง่ายขึ้นเยอะ แล้วพันธุ์ไหนแหละที่ตลาดต้องการ นี่เลยครับ พวกกิมจู แป้นสีทอง หรือกลมสาลี่ พวกนี้คือพันธุ์ยอดฮิตเลย การเลือกปลูกพันธุ์พวกนี้มันเหมือนเป็นทางลัดเลยนะ เพราะนอกจากจะขายง่ายได้ราคาดีแล้ว มันยังหมายถึงว่าเราจะเริ่มเห็นเงินได้เร็วกว่าด้วย เรื่องดินนี่ก็เหมือนกันครับ ดินก็คือบ้านของต้นไม้ ถ้าบ้านดี ต้นไม้ก็แข็งแรง ดินในอุดมคติของฝรั่งเลยนะ ต้องร่วนซุย ระบายน้ำดี แล้วก็ต้องมีอินทรีย์วัตถุสูงๆ การที่เรายอมเหนื่อยหน่อย ลงทุนกับปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักตั้งแต่แรกเนี่ย มองเผินๆน่าจะดูยุ่งยากนะ แต่เชื่อเถอะครับ ระยะยาวนี้ประหยัดค่าปุ๋ยเคมีไปได้แบบมหาศาลเลย โอเค รากฐานเราแน่นแล้ว ทีนี้มาถึงขั้นตอนของการดูแลบำรุงกันบ้างครับ ซึ่งขั้นตอนนี้แหละที่จะส่งผลโดยตรงเลย กับปริมาณแล้วก็คุณภาพของผลผลิตที่เราจะได้เก็บกัน เรื่องนี้เป็นจุดที่หลายคนพลาดกันบ่อยมากเลยครับ คือเรื่องการให้น้ำ คือต้องเข้าใจก่อนว่า ฝรั่งเนี่ยเขาไม่ชอบน้ำขังจนรากแฉะนะครับ แต่เขาต้องการความชื้นในดินที่สม่ำเสมอ ถ้าเราควบคุมน้ำได้พอดีพอดีนะ มันจะช่วยกระตุ้นการออกดอกได้ดีมาก แล้วก็ยังลดปัญหาผลร่วงได้อีกด้วย ส่วนการให้ปุ๋ย ผมว่ามันเหมือนการจัดตารางอาหารให้นักกีฬาเลยนะ ในช่วงที่กำลังสร้างกล้ามเนื้อ หรือช่วงบำรุงต้นเนี่ย เราก็จัดเต็มเลยครับ ให้สารอาหารครบๆ แต่พอถึงช่วงที่ต้องลงแข่ง หรือช่วงที่เริ่มออกดอกออกผลแล้ว เราต้องปรับสูตรครับ ลดไนโตรเจนลง เพื่อให้พลังงานทั้งหมดเนี่ยถูกส่งไปที่การสร้างดอกสร้างผล ไม่ใช่ส่งไปที่ใบอย่างเดียว มาถึงส่วนที่ผมว่าสนุกที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือเทคนิคที่จะอัปเกรด เปลี่ยนผลฝรั่งธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นสินค้าเกรดพรีเมียมได้เลย ซึ่งแน่นอนว่ามันช่วยเพิ่มทั้งมูลค่าแล้วก็ราคาขายได้อย่างชัดเจนมากๆ เทคนิคแรกเลยนะครับ ที่ดูเหมือนเป็นเวทมนต์เลย แต่จริงๆ แล้วมันคือวิทยาศาสตร์ล้วนๆ นั่นก็คือการตัดแต่งกิ่งครับ พอเราตัดแต่งกิ่งอย่างถูกวิธีใช่ไหมครับ ผลที่ได้คือทรงพุ่มมันจะโปร่งขึ้น แสงแดดส่งถึง อากาศก็ถ่ายเทสะดวก แค่นี้ก็ช่วยลดปัญหาเรื่องโรคแล้วก็แมลงไปได้เยอะแล้วครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันยังช่วยให้ต้นไม้เนี่ยส่งอาหารไปเลี้ยงผลได้ดีขึ้นด้วย ผลฝรั่งของเราก็จะขนาดสม่ำเสมอเท่าๆกัน น่ากินสุดๆ เทคนิคต่อมา โอ้โห ง่ายมาก ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ผลลัพธ์ที่ได้นี่สุดยอดมากครับ นั่นก็คือการห่อผล คือศัตรูตัวร้ายของฝรั่งเลยนะ คือเจ้าแมลงวันทองครับ แต่เรามีวิธีจัดการกับมัน แบบไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลยนะ แค่เราห่อผลตั้งแต่ตอนที่ลูกมันยังเล็กๆอยู่ ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร คือฝรั่งผิวสวยเนียนกริบไม่มีตำหนิแม้แต่น้อย ซึ่งแน่นอนว่าลูกค้าเห็นแล้วก็ยอมจ่ายแพงกว่าอยู่แล้วจริงไหมครับ และเมื่อเราเอาเทคนิคทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมารวมกัน ผลลัพธ์ที่ได้มันก็ไม่ใช่แค่การเก็บเกี่ยวผลผลิตตามฤดูกาลอีกต่อไป แต่มันคือการสร้างธุรกิจที่ยั่งยืนได้เลยครับ และนี่คือจุดที่ผมว่ามันแยกเกษตรกรมืออาชีพออกจากมือสมัครเล่นเลยนะ คือศักยภาพของฝรั่งเนี่ย มันไม่ได้จบแค่การขายผลสดนะครับ เราสามารถวางแผนให้มีผลผลิตออกมาขายได้ตลอดทั้งปี หรือจะต่อยอดไปสู่การแปรรูปเป็นสินค้าใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนสวนของเราให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งก็ได้เหมือนกัน ถ้ามีอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยากให้จำได้จากเรื่องราวในวันนี้ ก็คือประโยคนี้เลยครับ ความรู้วันนี้คือกำไรของวันหน้า การที่เรายอมลงทุนเวลาเพื่อเรียนรู้เทคนิคเหล่านี้ มันคือการลงทุนที่จะให้ผลตอบแทนที่ยั่งยืนที่สุดแล้วครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดต่อกันดู ลองมองไปรอบๆตัวเราดูสิครับ พื้นที่ว่างๆที่มีอยู่ ไม่แน่ว่าฝรั่งแค่ต้นเดียว อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหม่ๆในชีวิตที่เราเองก็อาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับ